ไอ้กำหักมีแฟนแล้ววะมีแล้วแมนวะแมนอ่ามีจะกคนฮมีจะกคนคนเดียวแล้วก็ยยางน้ำอ่างอยู่นี่แหละมาใส่กระโปรงสีดำแล้วก็เสื้อลายผมยาวนิดนึงแมนวะแล้วสูง่าตอนนี้เรากำลังจับผมเบย์เอามือลงตอนนี้นะแล้วก็กำลังเหงน่อหันอยู่กำลังจับผมอยู่แล้วก็วิวิวผมแล้วก็ปีนหลังมาหนั่งขึ้นเบาแล้ว สบายดีสบายดีทุกคนตอนนี้กักับซองอริสาสาวน้อยอยังจังนนะทุกคนมื้อนี้เขากะมีนัดกับผู้บ่าวตัวดำอีกนัดก็คือไอ้คำหักแต่ว่ามื้อนี้เขาจะพาทุกคนน้องมาเจอกับไอ้คำหักน้องมาแล้วอะนะเฮ<อ>็ดยังยูตอนนี้เดี๋ยวไปซ่งเบิ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้อลิสานัดเราไว้บ่ฮู้ว่าเราจะเฮ็ดย<อ>ังยูใส่เนาะเพราะว่าตอนนี้อะยู่บึงถ้าหลวงนาะมันก็นเริ่มคำแล้ว<อ>เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศก่อนมื้อนี้ท้องฟ้าง,งามเฮงบรรยากาศดี ฝนโบตกเนาะแต่โบแน่ใจว่าตอนแรงฝนจะตกบ่อตอนสุดท้ายคำหักเดิมไอเดี๋ยวเฮาไปหาไอ้คำหักกันเลยเอาไอ้คำหักโอเคยังมันจะคือเห็นอยู่นี่จะคือมานั่งอยู่นี่มันเป็นบนนั่งบหมกนมาทตีบอกะมาหาหักแทตีผัยน่ะผัละหักมาหนึ่งผมาคนเดียวแท่กินเบียร์บอสกินเบีเป็นอ๋อกินเบียร์เปลี่ยนนะตัวไอมาคนเดียวแท่น่ะเมยสบายดีกล้องให้เนสบายดีแล้วกันะสบายดี สบายดีสมัยเลยมาไต่แหมโอมคำหักผู้บ่าวตัวดำพระเอกอุดมใสพระเอกเรื่องอนี้ยพระเอกเรื่องเยี้เรื่องความหักพระเอกเรื่องความหักเลยออสสมารถติตาไปครั้งใดสมาติตาไ้คำหักไป้ทั้งใดทางเฟซก็ได้เฟซคำหักผู้บ่าวตัวดำนีสองว่ะสองขาจะว่าผู้ใดมีสองเฟซมันหลายใจได้มันว่ามีเฟซเดียว ก็เห็นจะมีสองฝ่จะมาคนเดียวแถบอะแม่มาคนเดียยวเเลนา้จะมือเน่จะมือเน่หอมควายใจแบงค์เอวีเมนว่าเข้าใจดูสันนอโอเคทุกคนอ่ะอ่ะเดี๋ยวเขาจะมาบอกนะว่าอ่ะไอ้คำหักเป็นผู้บ่าวมาจากแขวงอุดมไซอุดมไซเป็นคนส้มเผากุมูมันบอกเมีนส้มเผากุมูเป็ี่ยนส้มเผาอ่ะส้มเผากุมูเต็งกุกอนเจะเมนวา เป็นคนเผ่ากระมูแต่ว่ามักสาวลาวอ๋อเอ้ากระมูกับลาวตัรกะลาวฮัลเล่แมนแล้วพ่อแม่ก็เป็นกระมูเป็นเลยว่ะแมนอ๋อแล้วอ่่ะะแมมกูคือมาอยู่เวียงที่เจ๋อไหนคือมาได้อยู่เอามาหาเจ๋อไหนคือได้มาอยู่เวียงอ่ะเอามาหาฮักแคร์ดีสักนะแม่นบ่เจอแล้วว่ะฮะเจอแล้วว่ะยังแต่แถวนี้น่าจะมีอยู่ใส่เสื้อขาวคุ้นๆอยู่นี่แหละใครเคยแบบเสื้อใครนั่นแหละแม่นบอกร่งกมยาวนิดนึง ตอนนี้เราใส่ใหม่อยู่ใส่ไข่ยู่ใส่กระโปงสีดำคนนั่นแหละเป็นคนนั้นแหละเอาอันที่เห็นในกระแสคลิปเจ้ามักดาเป็นอย่างคือมักดามักคือมักดาแท้คือโบเขาดีดีคอยบบเคยด่ายู่ใส่เอาแต่แต่ละคลิปเจ้าด่าไดเจ้าด่าไอ้โบแมนคนด่าสิไปด่าเรื่อยๆแมนแล้วโบเคยด่าเดซันด่าไผ่ล่ะฮด่าไผ่สีด่าไผ่โบเคยด่าไผ โบตีไผ่โบดาไผ่แมนบอบตีสเป็นคนอ่อนโยนตีแน่เจ้ามีแฟนไหนองบ่มีอ๋อเจ้ามักสเปคคนแบบไหนนะสเปคเสื้อขาวบ่ทรงกาบอยบ่สเปคคอยใส่เสื้อสีดำดำๆในนึงบ่สเปคเอ้าบ่ถือสเปคคอยเลยนะแม่ละแฟนเอ้ยบ่แมนบ่แม่นแฟนสเปคคอยแต่สื้อสีดำแม่นว่าอือ้บ่ได้เอาเสื้อสีดำมาเนาะเปลี่ยนเสื้อเนาะมาอ่ะอยากให้อายอ่ะ เขาพักสอนภาษากุมุได้บเอ,อเพราะว่าอันเป็นอ่นอม่เห <c oughs> กอเขาจะเอ่ว่าอย่างเสียงสำเนียงอ่นภาษาอ่านต่เกิดมันบอต่เกิดพื้นบ้านเลยแมนแนะนำตัวอัานสอนในน้ำตัวนี่ภาษากุมมอ่ะอือฮึสมัยเลายังมาไต่แหมมือสกิลยอบบุบอันอาลิซากนุนเบียนาเมอก็หนึ่งโอแต่ว่าปเป็นหนึ่งวันนะจูกุปูกุโอแปลว่าอย่างเงาแทะเออมือนี้คอยมาหาอ่านนางลิซาเนาะ เราเป็นคนงามใจดีแต่ว่าร้ายใจเมีนแล้วอันนี้นะเมีนแล้วมึงจะบอสอนข่อยว่าให้ข่อยเริ่มตัวจะไหนข่อยไขวหูแต่ข่อยหูจากไป่สมัยเลิยมาเยตะแฮมสมัยเลยมาตะแฮมกับไอว่าสบายดีสบายดีทุกคนว่าแล้วข่อยซื้อเดย์มาจะไหนบาซึ่มเอ๋อบาซึ่มเอ๋ออลิสาสอนนายเวงจันฮะไอคอนนุ่มแหละไอคอนนุ่มบาคอนนุ่มแหละ ปะอาเขาหนึ่งแหละปะอาก็หนึ่งไปไว้เพิ่นมีแฟนแหละอ๋อเพิ่นมีแฟนแล้วมาเล่นกันหนึ่งเลยเอาสมมติว่ากินข้าวแล้วว่าเห็นอย่างยูเลยกินข้าวแล้วว่าเบอร์มาเบอร์มาแมีนเบอร์มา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 มาหย่อนแต่แฮมอืมเบอร์มาอย่มาแต่แฮมกินข้าวพ่อแม่พี่น้องเขายังไปบอกไปบอกก็ได้ไป ไปไหนี่ลยวคือไปทางหน้าเอาเลยมันมืดเลยได้ฟังนะมาทางเนียมันจริงจริมืดแล้วเนาะท่าไใดกับมืดบรรยากาศดีเด้เนาะแม่แหละแต่ว่าเสียดายมากับผู้สาวเนาะมือไข่นะฮะไขมากับผู้สาวเอาข่อยดิปนี่เด็กผู้สาวเมียนสองคนมืดแล้วเนาะตอนนี้เนาะไอ้คําพักอายุเท่าไดล่ะสาวสาวเอ็ดน้องเด็กจะปีละตอนนี้อายุสิบห้า อ๋อสิบห้าปีนะฮักดีเนาะ,<อ>ะไอ้ผมถักมาอยู่เวียงด่วนล้วอ่ะด่นแล้วปีไปแล้วปีไปแล้ว,ลวก็ตอนขึ้นมาปุ๊บนี่แบบเฮ็ดอย่างก่อนอันดับแรกแบบมาหาเงินว่ะตั้งใจมาหาเงินอยู่เวียงวะ่ะแม่มมาากกนตั้งใจมาหาเงินตั้งใจมาเป็นโจรหาเงินอยู่เวียงเ <c oughs> ด็กกแถวแถวเนี้ยจับไม่ไดไ้หน่อยมันสิลมเอามันลมแท้เลยมันลมแท้เราจับแหงก็ลมแท้เลยลมเจับลองจับมั้ยจับแล้วแต่ว่ามันบนลม ลมมันกับโบได้ครบแท่อาวุแท่อยางอาคมหากดาคนนี่แหละเ่ว่าด่าคนพ่เป็นแต่ว่าบุญยากด่าน้องอ๋อยากอยากฟังเจ้าดานะเห็นอเดย์บุญยากถึกดาดีอยากถึกดาบอกดาให้ฟังนี่เจว่าข่อยากถึกหากบุญยากถึกดาอ้าเดี๋ยวเจ้าดาเคยดาเคยเป็นภาษากุมุเลี้ยงเบียร์ไอไหมไอซีดาก็ได้บ่ดาดอกตอนนี้เบียร์เบียร์แพงเลย เพลงเพลงไอ้การยอมใจน้องก็กินเบียร์อะไอยู่วะกินบ่เป็นกินเบียร์โปเฟนแหม่สเต็กในของแกมตีงานปานีโบงงแกานปานีโบบาซิสสเต็กในของแกมเนาะไอ้ข้ามหางดิสันกินอย่งไอ้ข้ามหางดิสันกินอยังกินแกงหน่อไม้่ล่ะกินแกงหน่อไม้ใส่ใบขี้โอดเกิดลงไปเลยโอ้ยไปใส่โบร้างสิใบใส่ ตัวลงนองสิผ่าไอยางไปใส่นี่นะมืดแล้วยางไปเลยเรื่อยไอ้เขาหากระตักไปตามหาหักแค่ดีตามหาแค่สายอันนั้นสอนภาษาคุมูในเป็นอันคำว่าคำว่าอันอรักบาร์แลนวอย่าสิบัวหูกระหูอะไรยิ้มเคลิ้นๆแบบเว้ยที่นั่นบัวหูบัวหูเข้าใจภาษาคุมูอูรักบาค์เยหักเจ้าอ๋อแปลแปรให้เอยหักเจ้า คิดฮอสเด้อเด๊ภาษากมมสระเองเนอสระเองเนอแมนสระเองเนอสระเองเนอสระเองเนอสระเองสระเองอลิซาสระเองอลิซาคุบอกไอ้กําหักมีแฟนแล้ววะมีแล้วแมนวะแมนอ่ามีจ้าคนฮะมีจ้าคนคนเดียวแล้วก็ย่างน้ำอ่างอยู่นี่แหละมาใส่กระโปรงสีดำลักกะเสื้อลายผมยาวนิดนึงแมนวะตอนนี้เรากำลังจับผมเบยเอามือลงตอนนี้นะ กำลังเห็นอยู่แล้วกําลังจับผมอยู่แล้วก็วิวิวผมแล้วก็ปีนลังมานั่งขึ้นเบาแล้วค่ะตอนนี้คำาั่อยู่ใส่ยูเบืองทัดหลวงมาตามหาหักแท่แต่ว่าบบมีหาบ้านบ้านดีอ๋น้องถามนะไอยูขวามิตภาพขวามิตภาพนอนยูขวามิตภาพเลยเมนไอนอนยูขวามิตภาพคุยขยามื่หน้าคัานองวางมามานอนลิ้นเทวนั้นก็ได้ อยูกก่กองควรมีแต่ผาพันเลยมวนบอนอนหันเมนมวนเพราะว่าไอายอเอาตู้ไปเด้ฮะไอต้องเอาตู้ไปเด้หูจักตู้บอลตู้ตู้แสดงคนเวียงปูหูจักตู้เด้เนาะสูบนนอนอ่ะผ <c oughs> ูเสื้อบบแมนเอ้อไปฮอดว่าอันนั้นละ่ะตู้เป็นอย่างแบบลำโพงแมนลำโพงก็ะ <c oughs> หู้ละแล้วไปเห็นต้องเอาลำโพงไปหูกระวาเนาะหูแล้วกันยังงวาวเอาก็อยากให้ไอคำหักบอลดีแมนบอดี มืดแล้วอ่านไอ้ค้าวมานจะไปใส่ต่อไปหาฮักแท้ไปนำน้องไปหาฮักแทตอนนี้อ่าเฮากับไอ้ค้าวพังน้องกะกำลังสิกลับแล้วเพราะว่ามันตอนนี้ก็เริ่มมืดฟ้ามืดแล้วเนาะแมนตอนนี้กะเอ่อไตเว้นก็กำลังลงนะทุกคนเนาะมันลงแล้วลงโดดแล้วแมนลงแล้วแล้วก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบอโหขอบใจนางเอ่ออลิซาคนงามเนาะแต่ว่างามยูแต่ว่าเจ้าสูโพธผู้ใดที่ว่ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาให้ในเด้อทุกคนเด้อ กดกับกดกับแล้วก็กดกับเอ่อค่อยเดือดทางเพศเดือดคอยกดอนกับหน้าให้ฟังเลยบัวเป็นแบบเป็นแบบบุญตาบุญหูบุญใจอคนเบิ่งไวๆบัวบานหนึ่งบัวแก้วหนึ่งบัวสองแก้วอึ๊บมันเดวเฮ้ยเอาอีกอวันึงเอากะไอหักหน่องเด้ออุ้ยเป็นบ้ามาขึ้นไปหักเจูอีอีซอขุใส่หันซะบ่เนาะ เดี๋ยวแล้วเอาไปอย่างเจ้าก็ไม่นวะสิก็แบบนี้แหละพาไปขึ้นรถเมื่อนั้นกับเราไปเนาะจะขึ้นแต่รถวิโก้เนาะคือโง่เงื่อนไงมากก็มันฮ้อนได้สนามรถจักน่ะฮ้อนะจะได้ตอนเร้งมันฮ้อนมันไม่มีแอร์มีแอร์ว่ะรถจักน่ะมันก็มีใส่อยู่ท้อควันเด้อ ทุกคนนะตอนนี้ก้ามืนแล้วเนาะคอยกับอัน <Okay. S 1> อลิซาคนงามเนาะ c อ l อำลาไปก่อนเด้อทุกคนเพราะว่าโอเคบ๊ายษากุม่เนี่ยสมัยเลยออ่มาต่แฮมสกีโอเจไก่กันเน้อเพราะว่าเลี้ิงสุดเคโอจิบรองกปนเนื้อไก่ซี่ห้าห้องกันเน้อเพราะว่าโออัน ในนี้ก็มุนท์โถนะเราเดี๋ยวจะสีบรมอวาหงและกเก่โอขอจะการกันเลยอย่าลืมยอติดตามเฟซโอกคำหักผู้บาวตัวดำเดิแล้วการเต็มคำหักผู้บาวตัวดำเดิอโดยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองอุตสาซองน้ำมิ้งจันเดอเดินการสีบรมย่ออือบายบายการสีบรมย่ออือการสีบรมย่อือ